จะไปไหน ไม่ แล้วหนูเข้าไปทำไมตรงนั้นน่ะ พี่หิวน้ำ ทำไมลูก อ๋อ หนูออกไม่ได้ หนูออกไม่ได้ จะไปไหน พากันอื้อตรงนี้เลย เท้าไม่ให้วิ่งอ่ะ มันเปียก ไม่พอเหรอลูก ย้ายที่ ตรงนั้นมันเปียกนะ มันเปียกอะ